กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องแพรวพราวไม่สนสิ่งนี้ ลั่นคำนี้ทันทีบอกไม่ซีเรียสเกิดหยังขึ้นน้อบาดนี้พี่น้อง จากที่ทางเพจดังเนาะเพจอีเซียมภาคห้าเพิ่นกะได้ลงโพสต์ดังกล่าวไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะทำเอาทางชาวเน็ต เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียวพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเจ๊ดวงเว้าสู่ฟังพี่น้อง ในส่วนของทางเพจอีเซียมได้โพสต์นั้นเพิ่นบอกว่า เมื่อ เอฟ ซี ถามแพรวพราวว่า ถูกจับหรอ นางตอบบ่ซีเรียสจ้าใช้ชีวิตปกติ และที่นี่เพิ่นก็บอกอีกว่า เดี๋ยวเจอตรวจสอบเรื่องเงินบริจาคเข้าไปอีก ยังจะปกติได้อยู่อีกไหม หน้ายิ้มแต่ใจร้องไห้ มีอยู่จริงว่าซั่นว่าพี่น้องเพิ่นก็ได้ลงในส่วนของที่เป็นแชทระหว่างที่อ่าบอกว่าเป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี ถามแพรวพราวนั่นแหละพี่น้องอ่าทาง เอฟ ซี ถามว่าโลโลทราบแล้วเปลี่ยน แล้วในส่วนของที่ระบุเป็นภาพแพรวพราวบอกตอบว่าเพิ่งเสร็จงานค่ะพี่นะแล้วก็เป็นในส่วนของทาง เอฟ ซี ตอบกลับว่าบ่มีหยังนาง เอฟ ซี ว่าวุ่นไผว่าเธอถูกจับฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเพิ่นก็ตอบกลับว่าโอ้ยฮ่าฮ่าฮ่านั่นแหละพี่น้อง แล้วก็อ่าอีกฝั่งก็ตอบว่าถามจนบ่ได้นอน แล้วทางแพรวพราวก็เลยตอบว่าบ่ซีเรียสจ้าใช้ชีวิตปกติดีค่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง นี่แหละตามแชทดังกล่าวนั่นเองพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี ชาวเน็ตเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้กัน บอกว่าตอนแรกก็สงสารนางเด้ว่าซั่นว่า เห็นแก่ลูกๆของนาง แต่ว่าตอนนี้ภาวนาให้แพ้คดีผัวเก่า แล้วก็มีบางคอมเมนต์พี่น้องบอกว่า นางมั่นดีชอบชอบ รอคดีพ่อของลูกฟ้องตอนต่อไป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าบางที่ก็แอบสงสารนาง นางควรมีคนที่มีความรู้และมีจิตสำนึกที่ดีอยู่ข้างๆ คอยแนะนำจะได้ไม่พลาดบ่อยๆ วนๆ เวียนๆ หาแต่คุกแต่ตาราง ขอให้คนชี้ทางการวางตัวให้นางเร็ววันนะคะ ชีวิตนางเหมือนพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรกเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นก็เข้ามาบอกไว้แบบนี้ว่าแอบสงสารนางอยากให้คนที่มีความรู้ มีจิตสำนึกที่ดี อยู่เคียงข้างนางคอยแนะนำนางประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ไม่มีสลดงั้นก็ไปต่อป้ายหน้า บางคอมเมนต์ก็ว่า ให้ลดอีโก้ความหมั่นลงจักหน่อยแน่ ทุกคนอาจสิเห็นใจเธอก็ได้ แต่นี่เป็นนางมั่น สองพันยี่สิบห้า เรื่อยไปว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าไม่ซีเรียสหน้ายิ้ม แต่ใจไม่ไหวแล้ว ทั้งร้อนทั้งรน อีกไม่นานนางมาลีจะเป็นโรคจุดๆๆโรคภัยเข้าถึงได้ง่ายว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอีนี่มันเกิดปีมันแขนหลวงพ่อมันตัวนี่ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในแง่มุม เอฟ ซี ทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้อง อ่า เพิ่นก็คิดเห็นว่าเป็นหยังทางผัวเก่าคือกัดบ่ปล่อยแท้ว่าซั่นว่า ยังจะมีหน้ามาฟ้องเมียอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าน่าสงสารนางมาก นางทำอะไรผิดขนาดนั้นเลยหรือ ทำไมคนถึงลุมสาปได้ขนาดนี้ บางท่านเพิ่นก็ว่า คนล้มเราไม่ซ้ำค่ะ นึกถึงถ้าเกิดกับเราบ้างคงหนักหนาสาหัส คนตามด่าข้ามปี ด้วยเหตุผลที่เขาทำ แต่คนทั่วบ้านทั่วเมืองทำยิ่งกว่าเขา ยังไม่โดนเท่าเขา เหตุเพราะเขาเป็นที่รู้จักของคนมากมาย ลองนึกว่าถ้าเป็นตัวเอง เจอบ้างคงแย่เช่นกัน ทุกอย่างเป็นผลของการกระทำ ไม่ว่าใครใดๆ ท่านนี้เพิ่นก็บอกแบบนี้ อ่า ในส่วนของทาง เอฟ ซี คุณแพรวพราวก็เลยเข้ามาตอบเมนว่าชอบเม้นนี้ค่ะ คนเหมือนกันอย่าย่ำยีด้วยคำพูดที่ไม่น่าฟัง แต่ยังไงก็อยู่ข้างแพรวพราวจ้า ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ยังอยู่ข้างทางคุณแพรวพราวเช่นเคยพี่น้อง แต่ว่าบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าทุกการกระทำก็เกิดจากตัวเองทั้งนั้น ที่คนเขาตามด่าก็เพราะตัวเองไหมว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ พี่น้องกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า